ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วและน่าประทับใจ หลังจากที่ทั้งสองประเทศกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2565 ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวและการลงทุนได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกินกว่าที่หลายคนคาดคิดไว้มากกว่า 30 ปีที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดีอาระเบียหยุดชะงัก เนื่องจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการทูตในอดีต แต่ในปี 2565 นายกรัฐมนตรีของไทยในขณะนั้นได้เดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการ และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ด บินซัลมานการเยือนครั้งนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สองประเทศเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจและมิตรภาพ การเจรจาในครั้งนั้นไม่เพียงแต่เป็นการคืนดีในทางการทูต แต่ยังเปิดประตูให้เกิดความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ พลังงานการเกษตรและการท่องเที่ยวซึ่งทุกฝ่ายต่างเห็นตรงกันว่าไทยและซาอุดีอาระเบียต่างมีศักยภาพที่จะเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียและตะวันออกกลาง หลังจากการฟื้นฟูความสัมพันธ์การค้าระหว่างสองประเทศเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซาอุดีอาระเบียกลายเป็นหนึ่งในคู่ค้าสำคัญของไทยในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะในด้านพลังงานน้ำมันและปิโตรเคมีในทางกลับกันไทยได้ส่งออกสินค้าเกษตรอาหารทะเลแปรรูปเครื่องจักรกลและสินค้าอุปโภคบริโภคไปยังซาอุดีอาระเบียมากขึ้น รวมถึงสินค้าสำคัญอย่างข้าวไทยที่กลับมาได้รับความนิยมในตลาดอาหรับอีกครั้ง นอกจากนี้บริษัทยักษ์ใหญ่ของซาอุดีอาระเบีย เช่นซาอุดีอารามโกและ PIF Public Investment Fund ยังแสดงความสนใจที่จะลงทุนในประเทศไทย โดยเฉพาะในโครงการพลังงานสะอาด การผลิตไฮโดรเจนสีเขียวและโครงสร้างพื้นฐานภายใต้โครงการ EEC ของไทย อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือการกลับมาเปิดรับแรงงานไทยเข้าสู่ตลาดแรงงานซาอุดีอาระเบีย หลังจากหยุดไปนานกว่า 30 ปีรัฐบาลซาอุดีอาระเบียได้อนุมัติให้แรงงานไทยกลับไปทำงานในหลายภาคส่วน เช่นการก่อสร้างโรงแรมและบริการซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับคนไทย นอกจากนี้ยังมีการฟื้นฟูความร่วมมือด้านศาสนาและวัฒนธรรม ซาอุดีอาระเบียได้เชิญชวนชาวมุสลิมไทยให้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และอุมเราะห์ได้สะดวกขึ้น และยังให้การสนับสนุนทางด้านศาสนาแก่ชุมชนมุสลิมในประเทศไทย สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สายการบินซาอุดีอาระเบีย ซาอุเดีย และการบินไทยได้เปิดเส้นทางบินตรงระหว่างกรุงเทพมหานครเจดดา และกรุงเทพมหานครริยาดทำให้นักท่องเที่ยวจากทั้งสองประเทศเดินทางได้สะดวกขึ้นมาก ซาอุดีอาระเบียกำลังผลักดัน วิชั่น 2030 ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์แห่งชาติที่ต้องการเปลี่ยนประเทศจากการพึ่งพาน้ำมันไปสู่เศรษฐกิจที่หลากหลาย การเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวคือหนึ่งในหัวใจสำคัญของวิสัยทัศน์นี้ และไทยก็กลายเป็นหนึ่งในประเทศเป้าหมายที่ซาอุดีอาระเบียต้องการเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจด้วย ในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวชาวไทยก็เริ่มเดินทางไปซาอุดีอาระเบียมากขึ้น เพื่อสัมผัสประสบการณ์ใหม่ทั้งการเยี่ยมชมเมืองโบราณอัลอูลา เมืองมักกะ และริยาดที่กำลังกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมและเทคโนโลยีของตะวันออกกลาง ภาคเอกชนไทยเริ่มมองเห็นโอกาสการลงทุนในซาอุดีอาระเบียมากขึ้น โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารฮาลาล ซึ่งไทยมีความเชี่ยวชาญและได้รับการยอมรับในระดับโลก ขณะเดียวกันนักลงทุนซาอุดีอาระเบียก็สนใจเข้ามาร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาเมืองและพลังงานสะอาดของไทย รัฐบาลทั้งสองประเทศได้จัดตั้งคณะกรรมาธิการร่วมทางเศรษฐกิจเพื่อส่งเสริมการลงทุนและลดอุปสรรคทางการค้า รวมถึงการผลักดันข้อตกลง FTA ระหว่างไทยและกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับ ซึ่งจะยิ่งเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันในอนาคต ในระดับภูมิภาคความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดีอาระเบียมีนัยสำคัญเชิงยุทธศาสตร์อย่างมาก ไทยอยู่ในจุดศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนซาอุดีอาระเบียเป็นหัวใจของตะวันออกกลาง การเชื่อมโยงกันของทั้งสองประเทศจึงมีศักยภาพสูงในการสร้างเครือข่ายเศรษฐกิจ การขนส่งและพลังงานที่ครอบคลุมสองภูมิภาคสำคัญของโลก ซาอุดีอาระเบียกำลังพัฒนาโครงการขนาดยักษ์อย่าง NEOM เมืองอัจฉริยะบนชายฝั่งทะเลแดง ซึ่งต้องการพันธมิตรจากทั่วโลก ไทยในฐานะประเทศที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีและการออกแบบเมืองยั่งยืน สามารถเข้าไปมีบทบาทในโครงการเหล่านี้ได้ ในยุคที่ทั่วโลกให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาด ไทยและซาอุดีอาระเบียต่างเห็นความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนสู่เศรษฐกิจสีเขียว ซาอุดีอาระเบียมีทรัพยากรพลังงานและเงินทุนจำนวนมาก ส่วนไทยมีเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการพลังงานทดแทน ทั้งสองประเทศได้เริ่มหารือเกี่ยวกับการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวและพลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการจัดการน้ำและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะช่วยให้การพัฒนาเศรษฐกิจทั้งสองประเทศเติบโตอย่างยั่งยืน นอกจากเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ด้านการศึกษาและวัฒนธรรมก็เติบโตเช่นกัน มหาวิทยาลัยในซาอุดีอาระเบียเปิดรับนักศึกษาไทยมากขึ้น และมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างสองประเทศเพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรม ซาอุดีอาระเบียยังส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ของตนเองเรียนรู้เกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมอาเซียนและมีชื่อเสียงในด้านความเป็นมิตร การฟื้นฟูความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลดีทางเศรษฐกิจ แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับทั้งสองประเทศ ไทยถูกมองว่าเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ในเอเชีย ส่วนซาอุดีอาระเบียก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นในฐานะประเทศที่เปิดกว้างและทันสมัย การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเช่นงานเทศกาลไทยในริยาดหรือสัปดาห์วัฒนธรรมซาอุดีอาระเบียในกรุงเทพมหานคร ช่วยให้ประชาชนทั้งสองประเทศได้รู้จักและเข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของมิตรภาพที่ยั่งยืน เมื่อมองไปข้างหน้าความร่วมมือระหว่างไทยและซาอุดีอาระเบียมีแนวโน้มจะขยายตัวมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจดิจิทัล เทคโนโลยีอวกาศหรือการพัฒนาเมืองอัจฉริยะทั้งสองประเทศต่างมีเป้าหมายร่วมกันคือ การสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและเปิดกว้างสู่โลก รัฐบาลไทยตั้งเป้าว่าภายในปี 2573 มูลค่าการค้าระหว่างไทยและซาอุดีอาระเบียจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 3 เท่า ขณะที่รัฐบาลซาอุดีอาระเบียเองก็ตั้งใจจะดึงดูดนักลงทุนจากเอเชีย โดยเฉพาะจากไทยให้เข้ามาร่วมสร้างอนาคตของตะวันออกกลางใหม่ จากความขัดแย้งในอดีตสู่มิตรภาพในปัจจุบันไทยและซาอุดีอาระเบียได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการเปิดใจและความร่วมมือสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ การค้าเพิ่มขึ้นการท่องเที่ยวขยายตัวแรงงานกลับมามีโอกาสและประชาชนทั้งสองประเทศก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรื่องราวของความสัมพันธ์ไทยซาอุดีอาระเบียไม่ใช่แค่ข่าวดีทางการทูต